ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ลงมาจากรถทัวร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและด้านหลังของดิฉันนี่แหละค่ะเรามาอยู่กันณวัดหัวสวนค่ะซึ่งวัดหัวสวนเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากกว่าวัดอื่นๆเลยนะคะก็ตรงที่วัดหัวสวนแห่งนี้ค่ะได้มีการสร้างอุโบสถนะคะเป็นสแตนเลสค่ะทำไมคะเราต้องสร้างอุโบสถวัดหัวสวนให้เป็นสแตนเลสนะคะเพราะในอดีตค่ะวัดหัวสวนเนี่ยผ่านการบูรณะปฏิสังขรณ์มาแล้วนะคะแต่ท่านเจ้าอาวาสค่ะมีความรู้สึกว่าถ้าหากเราสร้างเป็นวัดปูนนะคะอาจจะทำให้มีความคงอยู่ถาวรเนี่ยเพียงแค่ร้อยปีเท่านั้นค่ะแต่หากเราสร้างเป็นสแตนเลสนะคะจะสามารถทำให้วัดเนี่ยแหละค่ะสามารถคงอยู่คู่กับพระพุทธศาสนาไปได้เป็นถึงพันปีเลยทีเดียวค่ะและในตอนนี้ด้านหลังของดิฉันนะคะพระอาจารย์ค่ะกำลังจะทำบุญถวายสังฆทานนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะเชิญค่ะ